สามสองหนึ่งเจ้าสบายดีนะวันนี้จะมาสอนดาวน์โหลดเพลงอิมสามจากเครื่องแอนด o i ยนะโดยใช้แอปแอปหนึ่งเป็นแอปนี้นะโดฟินนะ เนาะ,ะเป็นรูปสัญ,ญลักษณ์ปาลูมาเนาะเข้าเพสโตลเลยเนาะค้นหาสำหรับท่ธธานที่จะติดตั้งพิมพ์คอว่าดอลฟิน d o l p S i n อ่าตัวนี้เนาะเปิดขึ้นมาเลยเนาะถ้าดาวโหลดแล้วเปิดขึ้นมาเลย ถ้ายังบ่มีอ่า URL ของ YouTube ก็คิมก็ไปเว็บไป w w w y o u t อมนะมันจะเพิ่มเข้ามาี้เปิดเข้าไปแล้วสังเกตเนาะจะมีซองค้นหาเฉพาะวิดีโอ YouTube ตัวนี้เนาะ,ะตัวนี้เขาจะโหลดเพลงอย่างก็ ก็เอาเพลงนั้นเลยเนาะค้นหาเลยตัวอย่างเพลงนี้เนาะใส่ใจได้ได้มองเนะาะกิกเพลงนี้ไว้อ่าหยุดไปกนเนนะแล้วเอามาเปิดอีกลิงก์หนึ่งแทบ็บแท็บหนึ่งแท็บใหม่ขึ้นมาโอเค เอา,หหา่เนะกปิดแท็บใหม่ขึ้นมาบอลเครื่องหม้บวกเนาะเครื่องหม้บวกแล้วพิมพ์คำว่า mp 3ตรงน,นี้เนาะ mp 3ามจุดฟรีดาวน์โหลดตกลุ่มเนาะเห็นป่าสังเกตดีๆเนาะ,ะมันมันจะขึ้นมาหลายอย่าง mp สาม mp สามจุด ฟรีดาวน์โหลดอีวิสซั 3. ตัวนี้เข้าไปเลยหน้าต่างมันก็จะประมาณนี้เนาะส่นที่นี้เอากลับมาที่แท็บตัวนี้แล้วก็มากดทีลิงก์กดแชร์ไปเนาะก๊อปปี้ก๊อปปี้อ่าก๊อปปี้แล้วกดย้อนบันนึงย้อนให้เห็นสองหน้าเนาะ แล้วมากดแทบนี้แล้วก็มากดวางทีนี้โอเควางแล้วจากนั้นก็เข้าไปกดทีเครื่องหมายค้นหาอ่ามันจะขึ้นมาให้โหลดแล้วตัวนี้เนาะคลิกดาโหลดไปเลยตัวนี้อ่าก็ยอมรับดาวน์โหลดไป อันนี้คือหน้าโฆษณาเนาะปิดไปเลยสังเกตเราะจะมีแต่สองหน้าเพี้งดดไปแล้วเนาะเอาเอาเอาเพลงไงกำลังมาแหงก็จะแบบนี้อยากเป็นเขยแน่นอนซองนี้เนาะคือเก้าเข้าว,วิดีโอเบคก,ก็ได้บูเบก,ก็ได้เนาะแ้วก็กดที่นี่กดแสด์ไว้ แล้วก็ Copy กดย้อนกดที่แท็บอ่าทพีนที่สองมากดเซ์เลยเนาะกดเซ์มันจะขึ้นคำว่าวางแล้วก็วางไปเลยแล้วก็กดที่เครื่องหมายค้นหามาแล้วก็กดดาวโหลดไปเลย มันจะถามยืนยันอีกครั้งกดดาวน์โหลดนะก็โอเคเนาะจุดอ่อนของวิธีการโหลดแบบนี้ก็คือซื้อซื้อเพลงเนาะอัขระตัวเทิงตัวลุมจะหายไปคือตัวน,นี้ไม่กันก็หายก็สลืสลือก็หายเนาะแล้วก็สลีก็หายอันนี้คือบทต้องซีเรียสเนะาะแคจังเล็เขาก็ใช้ง่ายก็โอเคแล้ว เปลี่ยนอัตามลังก็ได้ซื้อเพลงโหลดแล้วมันไปอยู่ใส่เนาะแล้วกลับไป,ป็นยูทีไฟล์ตัวจัดการไฟล์เลยนะเนาะตัวตัวจัดการไฟล์อยู่ที่ดาวโหลดเลยมาแล้วเป็นไฟล์ MP3 เปิดฟังลองมัน อเง่ายๆเนยเลยบางคนหาเบาเห็นเนาะก็เข้าไปที่ตัวความจำของอุปกรณ์เนาะตัวนี้เนาะ จะไปหาหัวข้อหัวข้อคำว่าดาวโหลดเรียนไปเลยเนาะอ่านี่คือดาวโหลดเนาะก,กดเข้าเลยได้จะเห็นจะเห็นไฟล์ที่ฮอลโหลดมาเป็นเพลงที่ฮอลโหลดมาเนาะทีนี้ก็ทรงวูทูไทมูได้ทรงเข้าแมมคอปปี้ใส่เครื่องดินอินดามได้สบายเนาะ รนะะจบสำนสำหรับวิธีขอเข้าใจนะที่เข้ามาสมส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอีกอย่างนั้นก็คอยติดตาม